โอ้โหเดี๋ยวมันจะไปไหนวะเนี่ยไอดอนกู โอ้ยผมตกชิบหายแล้วทุกคน จะอะไรกี่โมง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved กับนาย MAOMAEW GAMER อีกเช่นเคยนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาทำการสานฝันของเราต่อนะ <laughs> โดยการทำบ้านที่แสนสวยสดของเรานะครับผมแล้วก็เตรียมการวางแผนจับไดโนเสาร์นะโอเค เอาเป็นว่าผมจะจับเป็นไดโนเสาร์เริ่มต้นก่อนละกันสำหรับไอ้เจ้าตัวที่ intro ไปครั้งที่แล้วก็ขอผ่านก่อนละกันนะ เพราะว่า ผมเนี่ยเผลอไปแทงมันสลบเข้า <laughs> มันสลบไปแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหเศร้าใจ งั้นเอาเป็นว่าเราก็มาทำบ้านเราให้เรียบร้อยก่อนละกันนะ เพื่อจะได้ไปจับไดโนเสาร์ mod ได้นะ โอเค ไปลุยกันเลย let's go โอเค ตอนนี้ผมก็มีเครื่องแฟกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสร้างบันไดก่อนบ้านของเราไม่มีบันได ขึ้นลำบากนะทุกคน โอเค ก็เอาเป็นบันไดไม้แล้วกันมีไหม ไม่มีปะมีแต่หินนะอ๋อขาดไฟเบอร์ แถวบ้านเราไฟเบอร์ก็จะน้อยนิดนึงนะทุกคน โอเค วันนี้แหละเราก็จะเริ่มต้นการจับไดโนเสาร์ที่จำเป็นนะ แล้วผมก็จะทำการสร้างเจ้านี่ด้วย เราก็จะต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไดโนเสาร์ tech นะ เพื่อที่เวลาเราฆ่ามา มันจะได้อิเล็กทรอนิกส์นะทุกคน อันนี้ลบ โอเค เอามาเลย2อัน จัดไป นี่บันไดบ้านของเรา วางได้ปะวะ มันวางหันไปทางไหน ไม่มันหันไปทางนี้วะ เอ้ย มึงหันดีๆหน่อยดิ ผมก็งงใจกับแปลนบันไดเหมือนกันนะ ทำไมเองไม่หันทางนี้วะมันดูง่ายกว่านะ โอเค งั้นเอา มีบันไดแท่งไหม บันไดแท่ง เราเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ บันไดแบบเป็นแท่งๆ นี่แบบนี้ อ๋อ แสดงว่าไอ้ที่แล้วที่ผมคราฟมา มันไม่ใช่บันไดหรือเปล่า มันก็ใช่นี่หว่า เหมือนมันจะเป็นหลังคามากกว่านะ มันต้องเป็นอันนี้ ไม่ก็อันนี้นะทุกคน โอเค เราเอาอันนี้แล้วกัน คราฟมามั่วหมดแล้วกูอะ อันนี้ค่อยได้หน่อย โอเค เราก็ได้ขึ้นกันแบบง่ายๆนะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็ทำอีกอันหนึ่งเลยแล้วกัน ไปเท่านี้บ้านของเราก็เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมต้องการก็คืออิเล็กทรอนิกส์นะทุกคน ก็ไปหาฆ่าไดโนเสาร์กันเลยดีกว่า นี่ผมจะให้ไปดูผลงาน ที่ผมจัดการ นี่นะทุกคน ผมเผลอไปทำมันสลบนะครับ โอ้โห เกิดอาการแบบหมั่นไส้ขึ้นมาแทงซะสลบเลย เราคงต้องรอมันตื่นอีกสักพักหนึ่งระหว่างนี้ผมก็เลยใช้เวลาในการฟาร์มนะ ผมก็จะฟาร์มไดโนเสาร์แล้วก็ หาจับตัวที่จำเป็นละกันโอเคเราก็จะไปหาตัวที่จำเป็นกันเลยตัวแรกที่ผมต้องการก็คือตัวฟาร์มหินนะเพราะว่าเราจะเอามาไว้ทำซีเมนต์นะทุกคน ผมอยากได้ตัวฟาร์มหิน1ม้า1แล้วก็ ฆ่าไดโนเสาร์เทค โอเคก็จะประมาณนี้ ก่อนอื่นเราต้องบินไปตรงที่ไดโนเสาร์มันเกิดเยอะๆก่อนตรงนี้นี่แถวบ้านเรายังไม่ค่อยมีไดโนเสาร์เกิดนะ พอลิเมอร์อะไรก็ไม่ต้อง craft เพิ่มนะทุกคนเพราะว่าพอลิเมอร์ของเราเนี่ยได้มาจากตั๊กแตนเยอะมาก โอเคเฮ้ยควอตเซล อยากไปแทงมันมากเลยควอตเซลเวล150นะทุกคนโอ้โหเป็นตัวธรรมดาที่เวลเยอะไม่ธรรมดาเลยจริงๆโอเคเราก็จะไปที่แดนหิมะกันก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ craft รีโมทมาแล้วนะทุกคนเราก็จะทำการ warp กันไปที่เสาเลยละกัน มันมีเสาอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้แต่ warp ไปก่อน โอเคเราจะไปโผล่เสาไหนก็ไปเลยนะจริงๆ โอเคตอนนี้เราก็มาโผล่เสาที่น่ากลัวเข้าแล้วไง ไปเราก็จะใช้โอกาสนี้นะทุกคนในการหาเจ้าตัวเทคนะแล้วผมก็จะจับอาเจนไปด้วยตัวหนึ่ง อาเจนเวล95กับอาเจนเวล60เหรอผมจะเอาเวล95แล้วกัน โอเครอให้มันมากินซากนะแล้วผมก็จะแทงเข้าให้ แทงเอาแทงเอ้ยโดนพอดีทุกคนเอาไปเลยจัดไป ใส่เป็นเนื้อธรรมดาไปก่อนละกันขออนุญาตแบ่งเนื้อนะ เนื้อมันมีน้อยนะต้องกินต้องใช้ โอเค เราพอเราได้อาเจนแล้วเนี่ยเราก็จะขี่อาเจนกันแต่ตอนนี้เราก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเรายังไม่มีที่ teleport นะเราจะเอากลับมันก็จะลำบากอยู่ โอเคแล้วต่อไปก็อะไรเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นคนโอ้โหคนไม่เอาอันนี้อะไรเนี่ยอิโดมินัสเล็กโอ้ยค่าสลบก็ใกล้จะสลบแล้วนะแต่ว่ามันกินเนื้อพรอมนะทุกคน มันกินเนื้อพรอมแล้วก็เอาไม่ได้นะ เหมือนตัวเทคเนี่ยจะหายากมากเลยนะผมรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่เจอตัวเทคเลยเจอแต่ไดโนเสาร์หมด โหแล้วก็ตัวบอสบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ใช่ตัวเทคหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคนนี่ผมเจอแล้วตัวเทค นี่ก็จะเป็น เทคของสเตโกนะโอเค แล้วก็จัดการสังหารโหดเลย โอ้ยแหลกนิดนึงนะทุกคนขออภัย น้องๆบอกไม่นิดหรอกมันแหลกมากโอ้โหแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นไดโนเสาร์ เมื่อกี้นี่เหมือนจะเป็นโครงกระดูกโอ้โหเป็นเจ้าตัวโครงกระดูกของมังกรนะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โอเค ไหนๆแล้วก็มาบริเวณนี้แล้ว ผมก็จะทำการ ขโมย จัดไป เขาไม่รู้หรอก แต่เขาอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ เจ้าของบ้านอยู่นี่กูก็ยังหน้าด้านเอา <laughs> ก็คนมันอยากได้อะทุกคน โอเค ไหนๆก็มาอยู่แถวนี้แล้ว ก็หาสักหน่อยนึงแล้วกันนะ มันเป็นรังบีเวอร์นะ ก็คือขุมทรัพย์ดีๆนี่เองนะครับทุกคน โอเค แถวนี้ค่อนข้างที่จะมีคนป่าเยอะ แล้วก็ไดโนเสาร์น่ากลัวเยอะอยู่ แต่เราต้องอย่าไปกลัวนะ นี่ผมเจออีกรังนึงแล้ว อย่าไปกลัวแต่พี่หนีคนแรกเลย อันนี้ก็ความจริงอีกนั่นแหละ โอเค วิธีการขโมยก็ง่ายแสนง่ายนะ ทำอย่างที่ผมทำนะ ก็คือเอาไอดอนไปจอดใกล้ๆนะ แล้วก็ ฉกมันมา เป็นวิธีการฆ่าที่เราจะไม่เปลืองเลือดเนื้อที่สุด แต่ถ้าใครอยากเป็นแบบว่าฟาร์มเวลไปด้วยก็สามารถฆ่าบีเวอร์ได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ตีแรง โอเค ตอนนี้เราก็ได้อิเล็กทรอนิกส์มา 70 อันแล้วนะทุกคน แล้วก็มีพอเพียงและเพียงพอที่สามารถทำเครื่องวาร์ปได้ 1 อันนะ แต่ว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของเราอยู่ที่บ้านนะ ผมก็จะทำการวาร์ปกลับเลยละกัน โอเค พร้อมกับเจ้าอาเจนของเรานี่แหละ ไป มันน่าจะมี last location อยู่นะ มีจริงๆด้วย เราก็จะกลับไปที่ last location กันเลย เฮ้ย อย่าบินไปไหนดิ โอ้โห เกือบไม่ทัน โอเค มาตามมานี่ เจ้าอาเจน บ้านของเราก็อยู่บริเวณริมๆฝั่งนู้นนะทุกคน โอเค ไว้เจอกันที่บ้านของผมเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไปเราก็จะมาทำอานเจ้าอาเจนกันเลยดีกว่า อานเจ้าอาเจนนี่น่าจะทำไม่ยากนะทุกคน นี่ก็จะเป็นอานของอาเจนทาวิทนะ ก็จะใช้ไฟเบอร์หนัง แล้วก็คีตินเคราติน ไอคีตินเคราตินเนี่ยเรามีเยอะมาก เยอะมหาศาลเลยทีเดียว คีตินเคราตินมีแล้ว หนังมีแล้ว ไฟเบอร์ ขาดไฟเบอร์นะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ให้เจ้านกของเราเนี่ยใส่ speed costume ของไอ้เจ้าดอนอยู่นะ เพราะว่ามันช้าไม่ไหวเลยจริงๆ ผมคงจะต้องเอาเหล็กติดเนื้อติดตัวไว้บ้างและเอาไว้ทำ speed costume โอเค เอามาเลย พูดถึงก็เอามาเลย ขอสักครึ่งของครึ่งแล้วกัน โอเค ขอแค่นี้พอ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ต่อไปเราก็จะมาทำที่วาร์ปกัน เป็นที่วาร์ปกลับบ้านของเรา เอาไม่ใช่โต๊ะนี้ โต๊ะนี้นี่หว่า ลืมอุปกรณ์ โอเค เรียบร้อย ไหน นี่เราก็ได้แล้วนะครับผม อุปกรณ์คราฟของของเรา นี่เราก็ได้แล้วนะครับผมนี่จุด teleport ของเรา เราก็จะให้มันมา teleport อยู่ตรงนี้เลยละกันนี่ใกล้ๆบ้านตรงสะพานเลย โอเคประมาณนี้วางไปเลย ตั้งจุดก่อนละกัน ขอเป็น home 1นะ โอเคครับประมาณนี้ จัดไปต่อไปก็อานของอาเจนทาวิท เราก็ต้องเกี่ยวไฟเบอร์กันก่อนผมลืมไปว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ใกล้มังกรโอ้โห เราก็ต้องไปขโมยไข่มังกรสิใช่ไหมเราจะรออะไร ผมก็จะไปทำการขโมยไข่มังกรเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า ตอนนี้อานอาเจนของเราได้ยังอานอาเจนครับได้ไหนวะ อานในตัวนะได้พอดีจัดไป แล้วผมก็จะทำการ craft speed costume ให้อาเจนด้วย คงจะแบบว่าช้าไม่ไหวนะเจ้าตัวนี้ไหนลองดิโอ้โหช้ามากช้าจริง ขอเอาแบบว่าซิ่งๆเลยละกัน สัก 400% นะ มันคงไม่มากเกินไปใช่ไหม เฮ้ยไม่มากหรอกทุกคน นี่จัดไปเลยอาเจนเรามันต้องพุ่งปรี๊ด เพราะว่าผมจะใช้เจ้าอาเจนนี่แหละในการแบบบินไปไหนตอนไหนนะโอเคค่อยดีขึ้นมาหน่อย บอกเลยก็คือปีกรัวๆโอเค ฟาร์มนะครับทุกคน ฟาร์มไปฟาร์มไป ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าเลยละกันผมขออนุญาตฟาร์มให้เสร็จนะ นี่โอเคตอนกลางคืนเราก็มองไม่ค่อยเห็นบ้านตัวเองแล้วก็ปักไอ้นี่ไว้เลยละกัน เรียบร้อยทีนี้ผมก็จะทำระบบไฟนะทุกคน ต้องใช้อย่างแรกเลยนะก็คือน้ำมัน <laughs> ลืมน้ำมันได้ยังไงโอเคน้ำมันนะทุกคน ตอนนี้เหล็กของผมก็เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วไปใส่ไปสตาร์ทเครื่องเลยเราก็จะเอาตู้เย็นมา1แล้วก็อันนี้1อันนี้1แล้วก็ อันนี้1ใส่ไม้ไปด้วย แล้วก็อันนี้อีก1อันนี้อันนี้อันนี้โอเคเรียบร้อย <laughs> คราฟเยอะแยะแบบจัดเต็มนะทุกคน ต่อไปเราก็จะทำการ ไปจับเจ้าตัวที่มันสามารถทุบหินได้ต่อไปเราก็จะไปจับตัวที่มันสามารถทุบหินได้นะผมก็คราฟของไว้เรียบร้อยแล้วอีกนานไม่แน่กว่าจะเสร็จ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเยี่ยมไปเลย ใส่มาเลยนะทุกคนมาใส่มาใส่มาใส่มา ตู้เย็นผมก็จะเอาวางไว้ตรงไหนดีล่ะ บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะคับแคบนะ ถ้ามีกังหันลมก็จะดีนะ โอเคจัดไป วางอันนี้ไว้ตรงไหนดีในสุดเลยได้ไหม เหมือนตรงนี้จะวางได้นะทุกคน แต่เราจะเอาฐานถึงหรือเปล่าถ้าเราวางตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนอนของเรา วางไว้ใต้บันไดได้ไหม เหมือนจะได้ โอเค งั้นผมวางไว้ใต้บันไดเลยละกัน นี่ เขาเรียกว่าใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ แล้วตรงนี้กูจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห คิดดีจริงๆ <laughs> เอาออกแล้วทุกคน โอ้รีบ pick up อย่างรวดเร็วเลย วางตรงไหนดีวะ บ้านเรามันเล็กเกินไป เอาเป็นว่าวางข้างบนนี้ละกัน โอเค ข้างบนก็ข้างบน เอาให้มันแบบว่าโผล่ออกไปนอกบ้านนิดนึง โอเค แล้วก็ตู้เย็นด้วย เพราะว่าในอนาคตเนี่ย เราจะต้องทำแน่นอนก็คือ ปลูกผักนะ แล้วปลูกผักนี่ก็ต้องมีตู้เย็นนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ ที่อยู่ก็จะคับแคบหน่อยนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าผมจะยังไม่สร้างบ้านหลังใหญ่นะ เพราะว่ามันจะ เสียเวลานะครับผมในการเริ่มต้นชีวิต เพราะว่าอุปกรณ์เราก็ยังไม่มีด้วย บ้านหลังใหม่ของเราผมก็อยากจะให้มันแบบสวยสดงดงาม ตอนเนี้ยเอาไดโนเสาร์มาขี่มาใช้ก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ตู้เย็นของเราก็ทำงานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคแล้วก็ใส่ไฟด้วย เพราะว่าบ้านเรานั้นมืดมาก ผมก็จะเอาไฟไว้ตรงแถวๆนี้ละกัน นี่ โอเค เปิดไฟเลย ตึ๊บ นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนบ้านของเรา โอเค สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือไปขโมยไข่มังกรนะ เพราะว่าเราอยากได้มังกรมาก มังกรก็คือ ตัวที่ damage แรงนะทุกคนก็สามารถช่วยอะไรเราได้เยอะนะ ผมก็จะเอาอาร์เจนไปละกัน ว่าจะได้ไปบู๊กับมังกรด้วย โอเค อัพเลือดไปเยอะๆหน่อย ขอเลือดสัก 40,000 ก่อนละกัน stamina 15,000 นะ น้ำหนัก 1,200 ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกไหม โอเค ก็ไม่มีแล้ว ผมก็จะใส่เป็น damage เลยละกัน นี่ อันนี้เหลืออันนึง เอาใส่ไว้ในนี้ก่อน เอ้ย ลืมเผาเนื้อ ผมจะต้องเผาเนื้อด้วยนะ เพราะว่าการทำ marker มันต้องใช้เนื้อ โอเค เผาเนื้อก่อน ขออนุญาตครับ เผาเนื้อ โอเค ใส่ไป ไปทีนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมแล้ว เหลือม้านะ <laughs> ยังไม่ได้จับม้าเลย เดี๋ยวไปขโมยไข่มังกรก่อนละกัน ถ้าเจอม้าก็จะจับเลยนะ ไหนม้า นี่ม้า ม้านี่ผมก็จะเอาไว้ขี่บริเวณทุ่งกว้างนะทุกคน นี่บริเวณนี้ ขี่ชมวิวทิวทัศน์ ม้ามันจับแบบ passive นี่ว่า ลืมไป โอ้โห ผมฆ่ามันซะแล้ว เรียบร้อยเลย ม้ามันจับแบบ passive <laughs> กูเสือกไปฆ่ามาซะเรียบร้อยเลยนะทุกคน ใช้แครอทจับ โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยมาจับแล้วกัน บริเวณนี้มันมีแครอทอยู่นะเอาจริงๆ เพราะว่าผมเคยเห็น อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เป็นดอกไม้ เป็นพุ่มๆ ไหนลองเก็บดิ อ๋อ ไม่ใช่นะทุกคน มันแค่พุ่มดอกไม้ เราคิดไปเอง เราคิดไปเอง โห แต่พุ่มใหญ่มาก ไป ภารกิจขโมยไข่มังกร โอ้ย ยังไม่พร้อมเลย เลือดเรายังไม่พร้อมเลยว่ะ เราต้องไปรีเลือดก่อนนะ โอเค กินซาก กินซาก วิธีการรีเลือดที่เร็วที่สุดของอาเจนก็คือการแทะซากนะทุกคน ไป แทะเยอะๆ แทะเยอะๆ จัดไป โอเค น่าจะเร็วสุดได้แค่นี้ หมดยัง ยังนะ ยัง ไอปองด้วย เอาไอปองด้วย น้องๆก็อาจจะมึนหัวนิดนึงนะ เพราะว่ามันเร็วมาก จริงๆ โอ้โห อันนี้อะไร เอ้า อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เยอะแยะไปหมด จัดไป ประมาณนี้ก็น่าจะพอไหวแล้ว โอเค ผมยังไม่ได้ตั้งชื่ออาเจนของเราเลย จะตั้งชื่อว่าอะไรดี เจ้าดำ <laughs> เอาจริงๆ เอาไอดอนมามันจะง่ายกว่านะทุกคน เพราะว่าไอดอนมันตัวเล็กนะ เวลามันจะเอาแบบไข่มังกรอะไรอย่างเงี้ย มันจะหยิบง่ายนะทุกคน แต่ผมเอาอาเจนมาแล้วไม่เป็นไร เอาอาเจนมาบู๊กับมังกรด้วยไง <laughs> เราฆ่าได้ทุกตัวบอกเลย ไหนดูดิ มีไข่ให้พี่เก็บไหม โอ้โห เดี๋ยว จะสลบเอางานนี้ ฆ่าไงวะเนี่ย คิวยับยับ งานนี้พี่มาฆ่าล้างบางพวกเอง ไหนวะ มีไข่ป่ะวะ ผมเจอใบหนึ่งเป็นธาตุไฟ โอ้โห สายฟ้า ตอนนี้เต็มมาก เต็มมากทุกคน เต็มมาก เคลียร์ โอเค น่าจะทางสะดวกแล้ว ไหนนะธาตุไฟเมื่อกี้นี้ อ๋อ นี่ โอเค ลงจอด เป็นธาตุไฟเลเวลเท่าไหร่อะ 95 เยอะมากนะทุกคน ถือว่าใช้ได้ ถ้าเราโดนไปอีกนิดนึงเราก็อาจจะสลบได้เลยเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นเลเวล 95 เหมือนกัน เลเวล 95 ก็เก็บไปก่อนนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้กูขึ้นไปก่อน โอ้โห เดี๋ยวมันจะไปไหนวะเนี่ย ไอดอนกู โอ้ย ผมตก ชิบหายแล้วทุกคน จารากิโม ไม่ตาย อาเจนกูไปไหนแล้วล่ะ ทีนี้ ไม่ได้ mark ไว้ซะด้วย ผมลืมนะทุกคนผมไม่ได้ไอ้ passive มัน ตายแล้วเราตกลงมาข้างล่าง อาเจนเราก็หาย โอเคตอนนี้ผมก็เรียกอาเจนของผมมาสักทีนะกว่ามันจะมาได้ มันไปหลบอยู่มุมตรงนู้นแน่โอ้ผมเรียกตั้งนาน จอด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  ลืม passive นะทุกคนโอ้โหทำไม passive แล้วก็บอกเลยมันดิ้นมากอาเจนตัวนี้ ขอ passive ก่อนละกันโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ไข่มังกรไฟมาแล้วผมอยากได้ให้มันครบเลยนะไหนๆก็มาทั้งทีนึงก็จัดให้มันทุกธาตุไปเลย โอเค ไหนดูซิ เหมือนรังแถวนี้เนี่ยจะหมดแล้วนะ เราก็จะไปเอารังใต้ดินกันต่อ รังใต้ดินทางเข้าเหมือนมันจะอยู่ตรงไหนนะ เราเดินผ่านมาแล้ว ตรงนี้อะไรเอาตะขาบเห็นหัวตะขาบนึกว่าไข่มังกร โอเคนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มีทางเข้าไปนะทุกคน โหแดงฉานมาก มองไม่เห็นอะไรเลยมองเห็นแต่คริสตัลโอ้โหนี่ไงกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว มันล้าวฉานมากมันล้าวฉานมาก โอ้ในนี้ตัวอะไรไม่รู้เยอะหมด มันล้าวฉานมาก ล้าวฉานเหลือเกิน โอเค โหแดงอย่างกับนรกโลกัน <laughs> ไข่เองอยู่ตรงไหนกันบ้าง เหมือนในนี้จะไม่มีไข่เลยจะมีแต่แร่คริสตัล ใช่หรือเปล่า ไม่มีไข่นะทุกคนภายในนี้ ถ้าใครมีก็ช่วยมอง เอ้ยมีอยู่ เป็นธาตุพิษ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยทีเดียว โอเค อันนี้เป็นธาตุพิษเลเวล170เลยนะทุกคนโอ้โหเลเวลเยอะมาก ผมจะฝากไข่ไว้ที่ตัวอาเจนก่อนละกันเพราะว่าตัวเราเนี่ยหนักไม่ไหวนะ โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมภายในนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีแต่ธาตุพิษนะทุกคน โอ้ย อันนี้เป็นเลเวล25ก็เก็บมาก่อนนะเราจะได้ไม่สับสน โอเคอันไหนไม่ได้ใช้เราก็จะเอาไปต้มกิน <laughs> ไปต้มกินเลย ตรงนี้ล่ะมีไหม ไม่มี บางทีมองเผินๆอย่างนี้มองไม่เห็นต้องมองใกล้ๆนะ ในนี้มันจะมีแต่ธาตุพิษหรือไง อันนี้ก็เลเวล170เหมือนกัน ต้องใส่เป็นพ่อแม่ตัวเดียวกันเป็นญาติกัน โอเคมีตัวอื่นอีกไหมพวก ข้างนอกก็ธาตุไฟอยากได้ธาตุสายฟ้าธาตุสายฟ้า ธาตุสายฟ้าก็จะเป็นไข่ใบสีฟ้าฟ้านะ อยู่ไหนเนี่ย เหมือนภายในนี้จะไม่มีไข่สายฟ้าเลย สงสัยเราต้องออกไปหาข้างนอกแล้วแหละเพราะว่าข้างนอกมันมีตัวสายฟ้าเยอะนะ โอเค ไปอีกสักรอบนึง หาสูงๆหน่อยแล้วกันจะได้มองเห็นชัดๆมันจะมีตัว ถ้ามีกำลังพอผมก็แนะนำเลยนะว่าขโมยไข่ <laughs> ไวเบิร์นนะทุกคนกูจ็อบ บอกเลยว่ากูจ็อบ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็เอาไปฟักนะถ้าไม่มีเครื่องฟักก็ฟักแบบวิถีชาวบ้านนะทุกคนเพราะว่าไข่ไวเบิร์นเนี่ยฟักง่ายนะ ต้องการใช้แค่ความร้อนไม่ได้ต้องการอะไรที่มันยุ่งยากนะทุกคน โอเค ไหนดูซิ มีไหมมีไหมเอ่ย แถวนี้ล่ะ โหมองไม่เห็น มืดมาก ถ้าไม่มีก็ค่อยมาเอาคราวหลังแล้วกันคราวนี้มันก็คงจะไม่มีอ่ะ นี่ โอ้โห มองแทบไม่เห็นในที่สุดเราก็ได้แล้วนะ เลเวลเท่าไหร่55เลเวลก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ก็เอาไปได้อยู่เอาไปสร้างค่าสลบแบบเล่นๆ <laughs> ไหนดูดิ นี่ขนาดเราคิดว่าเราหาดีแล้วนะเราก็ยังหาแบบว่ายังไม่หมดเลยนะทุกคน น้องๆก็อาจจะคิดว่าทำไมพี่เหมาแมวโลภจัง <laughs> ขี้เกียจมาหลายรอบนะอยากมารอบเดียว โอเคบินหาไป ยาวๆยาวๆ แถวนี้น่าจะหมดจริงๆแล้วล่ะ โอเคแถวนี้ล่ะ เฮ้ยไอ้นี้มันมีถ้ำอะไรเข้าไปต่อ มันเป็นดันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะขอลองเข้าไปหน่อยละกัน ถ้าเป็นดันเราก็จะตกจากหลังไดโนเสาร์ ไม่ตก หรือว่าดันนี้มันไดโนเสาร์เข้าได้ปะ ลึกมากนะทุกคนโอ้โหลึกจริงลึกจริง ลึกแล้วหลงด้วยเดี๋ยวผมพามาเข้าแล้วกันนะสำหรับดันนี้ เดี๋ยวไว้ก่อนนะไว้ก่อน โอเคผมก็จะปักหมุดไว้แล้วกัน ตรงไหนตรงนี้ โอเค นี่เราก็จะปักเป็นสีเขียว ปักเป็นสีเขียวเอาไว้นะ เอามันวางได้ไหมเนี่ย เหมือนแถวนี้มันจะวางไม่ได้เลย วางไม่ได้เลยจริงดิ Foundation ละวางได้ไหม ขอลองวาง Foundation ก่อน Foundation ก็วางไม่ได้นะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเราจะจำไว้ว่ามันอยู่ตรงบันไดนะ โอเค นี่อยู่ตรงบันได ถึงไหนแล้วเรา เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็วนมาประมาณ 4,000 รอบได้ <laughs> เราเล่น วนมาสักประมาณ 4,000 รอบได้แล้วนะ <laughs> โอเคผมก็จะกลับเลยแล้วกัน ไปเราก็จะมาดูจำนวนไข่ที่เราได้ผมว่าธาตุพิษน่าจะเก่งที่สุดแล้วล่ะนะ น่าจะมีธาตุพิษที่มันเวล170แล้วก็95นะทุกคน โอเคเรามาดูผลงานกันก่อนเลยละกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอ้ได้เวลมาที่แน่ได้เวลมาเยอะมาก โอเคผมก็จะอัพ น้ำหนักให้เยอะๆหน่อยละกันเพราะว่าจะได้เป็นตัวขนของของเราได้นะ เลือดเอา 50,000 พอ stamina เอา 3,000 แล้วก็ damage ไปเลย จะได้ซอยมันๆนะทุกคน นี่ จัดไปจัดไป แล้วก็ไข่ที่เราได้มาก็จะมีเลเวล170 1ใบแล้วก็นี่เวล95 2ใบ เวล25เวล170ก็เฮ้ย155นี่หว่าผมมองเป็นเวล55ได้ยังไงกัน โอเคสรุปแล้ว MVP ของเราก็น่าจะคงเป็นเจ้านี่นะเจ้ามังกรพิษ โอเคเราก็จะทำ ที่ฟักไข่ตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า จัดไปมีทั้งหมดกี่อัน21อันเอามาให้หมดเลย โอเคสุดท้ายนี้ผมก็จะฟักไข่ แล้วก็จะไว้เจอกัน EP หน้านะทุกคน ตั้งเตาก่อน โอเคทุกคนผมก็ตั้งเตาเตรียมตัวที่จะฟักไข่ลูกมังกรไวเวิร์นนะเราก็จะไว้เจอกัน EP หน้านะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นาย MAOMAEW GAMER ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย